เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สำหรับข้อสอบในชุดนี้นะครับก็ยังคงอยู่กับข้อสอบ IJSO คณิตศาสตร์นะครับในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เป็นข้อสอบในครั้งที่ 12 นะครับ ข้อสอบมีเหมือนเดิม 25 ข้อนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 4 ตัวเลือก เริ่มต้นกันที่ข้อแรกเลยนะครับ ถ้า x เป็นจำนวนจริงใดๆ ซึ่ง x ยกกำลัง 215 มีค่าน้อยกว่า x ยกกำลัง 2015 มีค่าน้อยกว่า x ยกกำลัง 1520 แล้วข้อใดต่อไปนี้จะมีค่ามากที่สุดครับ A ติดลบ x B ติดลบ1ส่วน x C เป็น1ส่วน x แล้วก็ D ก็คือ x นั่นเองเหมือนเดิมนะครับ ก็คือพยายามลองคิดด้วยตัวเองก่อนนะครับ ได้คำตอบแล้วค่อยกดเฉลยดูนะครับ หรือว่ายังทำแล้วเนี่ยไม่ออกสักทีเนี่ยก็ค่อยๆเปิดเฉลยดูนะครับ โอเคนะ แต่สำคัญคือเราต้องฝึกคิดด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ข้อนี้อันดับแรกเนี่ยก็คือเราต้องหา x ที่สอดคล้องกับเงื่อนไขของโจทย์ก่อนนะครับ เงื่อนไขของโจทย์เนี่ยมีแค่ว่า x ยกกำลัง215 น้อยกว่า x ยกกำลัง2015 น้อยกว่า x ยกกำลัง1520 x เนี่ยมันควรจะเป็นจำนวนอะไรนะครับ เราลองสมมุติตัวเลขขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างเลข3อย่างเงี้ย3ยกกำลัง215 น้อยกว่า3ยกกำลัง2015 จริงถูกไหมครับ แต่มันก็คงจะไม่น้อยกว่า3ยกกำลัง1520 ถูกไหมครับ เนี่ยลองสมมุติตัวเลขขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อาจจะเป็นจำนวนติดลบหรือเปล่านะครับ อาจจะเป็นเศษส่วนอะไรไหมอะไรแบบนี้นะครับ ลองคิด หา x สักตัวหนึ่งที่มันสอดคล้องก่อน แล้วเราก็เอา x ตัวนั้นมาแทนค่านะครับ แล้วก็ดูว่าข้อไหนมีค่ามากที่สุด อันนี้คือ plan idea โอเคนะ เริ่มต้นกันเลยนะครับ ก็คือโดยปกติแล้วเนี่ยการที่เราจะเช็คว่า x เป็นจำนวนอะไรที่ซึ่งสอดคล้องกับเลขยกกำลังนะครับ ที่มันมีความสัมพันธ์กันบางอย่างเนี่ย โดยปกติแล้วเราจะแทนทั้งหมดอยู่ 4 กรณีด้วยกันนะครับ กรณีที่1นะครับ แทนค่ากรณีที่ 1 ก็คือเป็นกรณีที่ x มีค่ามากกว่า0นะครับ เอาใหม่ กรณีที่1นะครับ เอา1ย่อยๆเลยดีกว่า ก็คือกรณีที่ x มีค่ามากกว่า1โอเคเนาะ เห็นได้ชัดว่า x เป็น1เนี่ยคงไม่จริงอยู่แล้วเนาะ ถ้าเกิดว่า x มีค่ามากกว่า1นะครับ เราจะได้ว่ามันควรจะเรียงลำดับเป็น x ยกกำลัง215ย่อมน้อยกว่า x ยกกำลัง เท่าไหร่ครับ x ยกกำลัง1520 แล้วก็น้อยกว่า x ยกกำลัง2015 ถูกไหมครับ มันควรจะเรียงลำดับได้ประมาณนี้ เพราะว่าเลขชี้กำลังเนี่ยมันควรจะจากน้อยไปหามาก สำคัญคือ x ต้องมีค่ามากกว่า 1 ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นในช่วงที่ x มีค่าอยู่ระหว่าง 0 กับ 1 อันนี้ก็เป็นกรณีที่ 2 ถ้า x อยู่ระหว่าง 0 กับ 1 เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ สมมุตินะครับ ถ้าเกิดว่าพี่มีเลข 0.3 แล้วกัน 0.3 กำลัง 2 เนี่ย 0.3 กำลัง 1 ก็คือ 0.3 ถูกไหมครับ ถ้าเกิดว่า 0.3 กำลัง 2 มันจะกลายเป็น 0.09 ค่าที่ได้เนี่ยยิ่งยกกำลังเยอะๆ ค่าของมันกลับลดลงนะครับกำลัง 3 เอาใหม่ มันคือ 0.3 กำลัง 3 ถูกไหมครับ ก็กลายเป็น 0.027 ค่าได้นี่ลดลงไปเยอะเลยถูกไหมครับ ก็แสดงว่า ถ้าเกิดว่าเราจะเขียนเรียงลำดับจริงๆเนี่ย เราก็จะได้ว่า x ยกกำลัง 2015 มีค่าน้อยกว่า x ยกกำลัง 1520 และมีค่าน้อยกว่า x ยกกำลัง 215 ถูกไหมครับ แหมก็ยังไม่สอดคล้องเนาะนะครับ ไปแล้ว 2 เคส ดูต่อนะครับในกรณีที่ 3 กรณีที่ 3 และกรณีที่ 4 เนี่ยจะเป็นการมองในมุมมองของการติดลบแล้วนะครับ เราจะมองในเรื่องของการติดลบแล้ว ถ้า x ติดลบและอยู่ในช่วงระหว่าง 0 กับติดลบ 1 นะครับ อยู่ระหว่าง 0 กับติดลบ 1 จะเกิดอะไรขึ้น ทำแบบนี้ก็ได้นะครับ เราก็สมมุติให้ x มีค่าเท่ากับติดลบ a นะครับ สำหรับ จำนวนเต็มจำนวนจริงนะครับสำหรับจำนวนจริง a ที่อยู่ระหว่างอะไรครับที่อยู่ระหว่าง 0 กับ 1 นะครับ นะเพราะว่า x เป็นจำนวนติดลบที่อยู่ระหว่าง 0 กับลบ 1 เพราะนั้น a ก็ต้องเป็นจำนวนจริงที่มันอยู่ระหว่าง 0 กับ 1 ถูกไหมครับ ให้ x เป็นติดลบ a นะครับเพราะฉะนั้น x ยกกำลัง 215 ก็จะกลายเป็นติดลบ a กำลัง 215 นะครับ จริงๆคือพี่ควรเขียนติดลบ a ยกกำลัง 215 ก่อนเนาะแล้วควรกระจายให้เราดูเป็นลบ a กำลัง 215 นะครับ ถ้า x ยกกำลัง 2015 นะครับค่าได้ออกมามันก็คือกลายเป็นติดลบ a ยกกำลัง 2015 นะครับ ลบยกกำลังเลขคี่ก็ได้ออกมาเป็นค่าติดลบถูกต้องแล้วนะครับ x ยกกำลัง 1520 นะครับ 1520 ก็กลายเป็นติดลบ a ยกกำลัง 1520 นะครับยกกำลังเลขคู่ ก็จะไม่มีค่าติดลบกลายเป็น1520 แบบนี้เลยนะครับ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นเนื่องจาก a เป็นค่าบวกนะครับเพราะนั้น a กำลัง 1520 เนี่ยจึงเป็นค่าบวกเพียงตัวเดียวใน 3 ค่านะครับก้อนนี้เลยมีค่ามากที่สุด ทีนี้เราก็ต้องมาชิงตำแหน่งนะครับชิงตำแหน่งระหว่างเอ้ย ติดลบ a ยกกำลัง215กับติดลบ a ยกกำลัง2015นะครับ จากความรู้ในข้อที่แล้วนะครับในข้อของกรณีที่2เนี่ยเรารู้ว่า ถ้ามีจำนวนจริงสักตัวหนึ่งอยู่ระหว่าง0กับ1ยิ่งยกกำลังมันไปเยอะๆค่าได้มันยิ่งน้อยลงถูกไหมครับ ก็แสดงว่าอะไรครับ เนื่องจาก a ยกกำลัง2015มีค่าน้อยกว่า a ยกกำลัง215ถูกไหมครับเพราะ a ยิ่งยกกำลังเยอะๆค่าได้กลับยิ่งน้อย พอใส่ติดลบเข้าไปนะครับเอาติดลบ1คูณเข้าไป อสมการต้องกลับเครื่องหมายนะครับจากน้อยกว่าก็ต้องกลายเป็นมากกว่า โอ้ตัวนี้ต้องใส่ติดลบด้วยนะครับ อ่ะ ก็จะได้ว่าติดลบ a ยกกำลัง2015ต้องมีค่ามากกว่าติดลบ a ยกกำลัง215นะครับ หรือมันคืออะไรเอ่ยมันคือ x ยกกำลัง2015มีค่ามากกว่า x ยกกำลัง215นะครับ ซึ่งตัวที่มากที่สุดจริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไรมันคือ x ยกกำลัง1520สอดคล้องไหม สอดคล้องนะครับก็คือ x กำลัง1520เยอะสุดรองลงมาตามด้วย x ยกกำลัง2015แล้วก็ตามด้วย x ยกกำลัง215นั่นเอง เพราะฉะนั้น x ที่สอดคล้องเนี่ยมันต้องเป็น x จำนวนจริงที่อยู่ในช่วง-1ถึง0นะครับประมาณนี้ ไหนๆก็ทำแล้วนะครับทำให้จบทุกเคสเลยดีกว่า กรณีสุดท้ายคือกรณีที่4นะครับก็ควรจะเป็นในช่วงที่ x มีค่าน้อยกว่าติดลบ1นั่นเองนะครับ ถ้า x มีค่าน้อยกว่าติดลบ1ก็คล้ายๆเดิมก็ได้นะครับสมมุติให้ x มีค่าเท่ากับติดลบ a คือจริง เราจะไม่ทำแบบการสมมุติให้เป็นค่าบวกก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่า พี่อยากให้เราลดจำนวนการจำ ไปพอสมควรเนาะถ้าเกิดว่าเราให้เป็นติดลบ a เนี่ย มันก็จะเข้าสู่เคสที่1กับเคสที่2นั่นเอง ก็จะไปเปรียบเทียบกันได้ง่ายขึ้นนะครับเนาะ สำหรับจำนวนจริง a นะครับ สำหรับจำนวนจริง a ซึ่ง a มีค่ามากกว่า1ใช่ไหมครับ ก็คล้ายๆเดิมนะครับคล้ายๆเดิมเนาะ x ยกกำลัง215ก็จะมีค่าเท่ากับอะไรครับเท่ากับ a ยกกำลัง จริงมันคือติดลบ a ถูกไหมครับก็ต้องการติดลบ a มา215 x ยกกำลัง2015มันก็คือ ติดลบ a ยกกำลัง2015นะครับและอะไรครับและสุดท้ายก็คือ x ยกกำลัง215เอ้ย1520นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง2015นะ ยกกำลัง1520นะครับขออภัยนะ เพราะอะไรเอ่ยเพราะว่าค่า x เป็นค่าติดลบ a นะครับติดลบยกกำลังค่าเลขคู่ ก็จะกลายเป็นค่าบวกนะครับอ่ะอันนี้ไม่เถียงนะครับว่าตรงนี้มีค่ามากที่สุดจริง ทีนี้เราก็ต้องมาชิงตำแหน่งระหว่างอะไรครับระหว่าง x ยกกำลัง2015กับ x ยกกำลัง2015นะครับ200กับ 2,000 เนื่องจากอะไรครับเนื่องจาก a มีค่ามากกว่า1เราเลยได้ว่า a ยกกำลังน้อยๆนะครับ ต้องน้อยกว่า a ยกกำลังเยอะๆ เพราะมันเข้าสู่เคสที่1ใช่ไหมครับอันนี้คือจากความรู้ในเคสที่1พอติดลบคูณเข้าก็จะได้ว่ากลายเป็นเครื่องหมายต้องกลับนะครับกลายเป็นมากกว่าก็ต้องกลายเป็นจากน้อยกว่าต้องกลายเป็นมากกว่า ติดลบ a ยกกำลัง215มันก็คือ x ยกกำลัง215ติดลบ a ยกกำลัง2015ก็คือ x ยกกำลัง2015นะครับ แบบนี้เลยและตัวมากที่สุดจริงๆก็คืออะไรครับมันก็คือ x ยกกำลัง1520นี่1520แต่มันกลายเป็น2015ก่อนนะครับเพราะนั้นเคสที่4ก็ไม่ถูกเนาะนะครับ แต่พอเห็นภาพวิธีการทำใช่ไหมครับ ว่าเคส4เคสเนี่ยมันจะให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน โอเคนะ เพราะนั้นโดยสรุปจากทั้ง4เคสเนี่ย จาก การ พิจารณานะครับ ทั้ง4กรณี จึงสามารถสรุปได้ว่านะครับ x ต้องสอดคล้อง x ต้องอยู่ระหว่างอะไรครับลบ1กับ0แบบนี้นั่นเอง เราก็ยกตัวอย่างมาสักค่าหนึ่งตัวอย่างเช่น x เป็นอะไรดีติดลบ1ส่วน3แล้วกันนะครับ x เป็นติดลบ1ส่วน3ลองแทนค่าดูไหมครับช้อย a ก็คือติดลบ x ติดลบ x ก็จะกลายเป็นติดลบของ1ส่วน3ก็กลายเป็น1ส่วน3นะครับ ช้อย b boy เป็นติดลบ1ส่วน x นะครับก็กลายเป็นติดลบลบลบกลายเป็นค่าบวกนะครับ1ส่วนของ1ส่วน3ก็กลายเป็นเลข3นะครับ ช้อย c cat ก็คือ1ส่วน x ถูกไหมครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ ติดลบ3และช้อยข้อ d dog ก็คือ x เลยนะครับก็คือเป็นติดลบ1ส่วน3ถามว่าช้อยไหนมีค่ามากที่สุดนะครับคำตอบก็เลยตอบช้อย b boy เลยนะครับ เพราะว่าเป็นค่าบวก และมีค่ามากกว่า0อยู่ค่าเดียวเนาะ หรือจริงๆเนี่ยเราจะไม่จำเป็นต้องยกตัวอย่างก็ได้นะครับเราจะลองทำจากเงื่อนไขที่บอกว่า x อยู่ระหว่างลบ1กับ0นะครับติดลบ x ก็ได้ว่าอะไรติดลบ x จะต้องอยู่ระหว่างอะไรครับ ลบ x จะต้องอยู่ระหว่าง เอาลบคูณเข้าเครื่องหมายกลับกันนะครับกลายเป็นอยู่ระหว่าง0กับ1เห็นไหม1ส่วน3อยู่ระหว่าง0กับ1ติดลบ1ส่วน x นะครับก็กลับ1ส่วน1ส่วนเครื่องหมายนิดหน่อย ก็จะได้ว่า มันจะต้องมีค่ามากกว่า1นะครับเห็นไหม ติดลบ1ส่วน x จะต้องมีค่ามากกว่า1เหมือนกันครับ1ส่วน x ก็ต้องมีค่าน้อยกว่า ลบ1และสุดท้ายก็คือ x มีค่าอยู่ระหว่างอะไรครับ ลบ1กับ0ตามที่โจทย์บอกเลย เพราะฉะนั้น ถามว่าค่าไหนมีค่ามากที่สุดนะครับก็ต้องตอบติดลบ1ส่วน x ที่มีค่ามากกว่า1นั่นเอง ตอบช้อย b boy นะครับทุกอย่างได้มาจากการวิเคราะห์ทั้งหมดเลยนะครับ โอเคเนาะ สรุปแนวคิดอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับโจทย์ในเรื่องของ เลขยกกำลังนะครับการเปรียบเทียบเลขยกกำลังจากมากไปน้อยมีข้อควรระวังอยู่ไม่กี่ข้อนะครับ คือถ้าเกิดว่าเราแบ่งเคสหลักๆเนี่ยคือเราแบ่งออกมาเป็น2เคสคือ เป็นค่าบวกหรือค่าลบถูกไหมค่าบวกก็แบ่งออกมาย่อยๆเป็นค่าบวกที่อยู่ระหว่างที่มีค่ามากกว่า1กับอยู่ระหว่างลบ อยู่ระหว่าง0กับ1นะครับ เพราะอะไร เพราะถ้า x อยู่ระหว่าง0กับ1เนี่ยเวลาที่ยกกำลังไปเยอะๆค่าได้มันจะยิ่งน้อยลงนะครับแต่ถ้าเกิดว่า x มีค่ามากกว่า1ยกกำลังเยอะๆค่ามันก็เยอะตามไปด้วยนะครับ โอเคนะอันนี้มันเป็นสิ่งที่ควรระวังนะครับ เราก็ลองมาดูที่4เคสพวกนี้นะครับว่า4เคสเนี่ยมันเข้าเคสไหนได้บ้างเฮ้ยถ้ากรณีที่ x มีค่ามากกว่า1เราลองเรียงลำดับสิ x ยกกำลัง215 2015กับ1520มันก็ควรจะกลายเป็น จากน้อยไปมากถูกไหมครับก็2 215ก่อน1520ตามมาและ2015มีค่ามากที่สุดเห็นไหม ทีนี้ถ้าเกิดว่า x อยู่ระหว่าง0กับ1เนี่ยค่าที่เกิดขึ้นมันก็จะกลายเป็นกลับกันเลยนะครับเพราะว่า x ยิ่งยกกำลังเยอะๆค่าได้มันจะน้อยที่สุดนะครับยกกำลังกลางๆก็เลยกลางๆยกกำลังน้อยๆนะครับค่าได้ออกมากลายเป็นค่ามาก ก็ยังไม่สอดคล้องกับโจทย์ใช่ไหม แปลว่าโจทย์เนี่ยอาจจะเป็นกรณีที่3หรือกรณีที่4ก็คือกลายเป็นค่าติดลบละ ติดลบก็มีอยู่2ประเภทคือติดลบแล้วอยู่ระหว่างลบ1กับ0กับติดลบแล้วมีค่าน้อยกว่าลบ1ไปเลยนะครับ ถ้าติดลบแล้ว มีค่าอยู่ระหว่างลบ1กับ0นะครับเราก็ลองสมมุติว่าให้ x ตัวนี้มันเป็นติดลบ a นะครับคือทำให้กลับกลายเป็นค่าบวกนั่นเอง แล้วเราจะพิจารณาค่าบวกนะครับ แสดงว่าอะไรครับแสดงว่า a ตัวนี้มันต้องอยู่ระหว่าง0กับ1ถูกไหม ก็เข้าฟอร์มอะไรครับเข้าฟอร์มเคสที่2เลย a เป็นจำนวนจริงนะครับที่อยู่ระหว่าง0กับ1ใช่ไหม แล้วเราก็เปรียบเทียบจากเปรียบเทียบค่า x ก็ย้ายมาเปรียบเทียบค่า a แทน เปรียบเทียบค่าของพวกนี้ครับติดลบ a กำลัง215ติดลบ a กำลัง2015แล้วก็ a ยกกำลัง1520ซึ่ง a ยกกำลัง1520เห็นว่าเป็นค่าเดียวที่เป็นค่าบวกใช่ไหมครับก็เลยเป็นค่ามากที่สุดซึ่งจริงแล้วมากที่สุดทั้ง2เคสเลยเห็นไหมครับ เคสที่4และเคสที่3เนี่ยมากสุด2เคสเลย ตัวตัดสินก็คือ x ยกกำลัง215กับ x ยกกำลัง2015ว่าก้อนไหนถูกต้องนะครับก้อนไหนเรียงลำดับได้ถูกต้อง ทีนี้เนื่องจาก a อยู่ระหว่าง 0 กับ 1 ใช่ไหมครับ a ยกกำลังเยอะๆ ค่าได้ยิ่งน้อย ก็ได้ว่า a ยกกำลัง 2015 ค่าได้มันจะน้อยกว่า a ยกกำลัง 215 เอาลบคูณเข้าไปกับเครื่องหมายนะครับ ก็จะได้ว่า x ยกกำลัง 2500 2015 จะมีค่ามากกว่า x ยกกำลัง 215 แต่ตัวที่มากสุดก็คือ x ยกกำลัง 1520 ซึ่งสอดคล้องกับโจทย์นั่นเองนะครับ ส่วนกรณีที่ 4 ก็สลับกัน โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับคำตอบของเรานะ x มันต้องอยู่ระหว่าง 0 กับลบ1ถูกไหมครับ ก็เช่นอะไร เช่น x เป็นติดลบ1ส่วน3ติดลบ1ส่วน4ติดลบ2ส่วน5อะไรเงี้ยนะครับ ติดลบพวกเศษส่วนที่มันอยู่ระหว่าง 0 กับลบ1พวกนี้นะครับ ก็จะเห็นได้โดยง่ายเนาะว่า c cat กับ d dog เนี่ยเป็นค่าติดลบก็คงไม่ใช่นะครับ ถามหาค่ามากสุดคำตอบก็ควรจะเป็น b boy นะครับ ก็คือมีค่ามากกว่า 1 อยู่ช้อยเดียวนะครับ ตอบข้อ b boy เลย
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ความรู้นั้นล้ำค่า โปรดจัดเวลาไว้เรียนรู้
เปลี่ยนอันนี้ให้เป็น สมมติพี่ให้สีเขียวมาทำไงก็ได้ให้ได้แสงสีขาว